สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขอู้สูฉันเป็นไงกลุ่มๆมันแบบนั้น หืไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่หรอกเด้อ <laughs> กูสาอย่างนี้มายังตามกูมาเนาะ ขี้ฝุ่นนี่มึงดูผู้ พี่น้องจ๋าหลังจากที่ไปซื้อผ้าห่มผ้าห้อง นู่นนี่นั่นมาเป็นทีบห้อย หลายคนหลายคนก็ยังงงอยู่สิเอาไปใหายพายว่าสั่น อันนี้ซีแมนของหลวงพี่เนาะเพิ่นซื้อมาใหาย
สบายดีป่ะลุง
ดึงออก อันหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
เออดึงออกอันอันหนึ่งไว้ มาม่าเอาลงดำ นาดเอามาม่าลง กระปากระป๋อง
ตามมามาม่าปลากระป๋อง
เออมาดดีขนาดเลยว่ะ
ปลาปลากระป๋อง
ดูก่อนนะเนี่ย
เอาลง เอา เอาให้คุณผู้ไหวแล้วมา
เดี๋ยวนั่งคาอยู่
มันหาดี
เอออะไร เอาลงมาสองอันนี่
อันกะทิอันนี้นุ่มนิ่มนี่เด้
ไม่เกี่ยวไป
เกี่ยวบ่ตอนนี้บ่ปลากระป๋องกะทิได้
อุ้ยสู มันตรงน้ำลมอันหนึ่ง ไป อิหยัง
คือดี
เห็ดเลนเห็ดหัว มากอกกูสิฮีดมันนี่ พี่น้องคุณมาพี่น้อง เพื่อนสาวโพสีนั่นเอง เนาะพี่น้องเนาะ เห็นหลายคนอยู่ไปคอมเมนต์ว่าคือบ่ให้บ่าวบอยไปรีวิว ว่าสั่นว่ามาพี่โซตัวอย่างไปทางพูดมาทางพี่ มาแหลนมายังนะ บอกกูจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้ เร็วสู้แลนสู้ มาแลนขึ้นไปให้ยัง
เก็บก่อนเนาะ
มึงแลนขึ้นไปยังสิ มึงอยู่ผู้เดียวมึงนี่ แม่มึงเด้ มันจะมากระสั่งมันนะ
สวัสดีพี่น้อง
เชิญขึ้นเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไปสู่สู้คือบ่แนะนำ
จ้าของข้าก็
คือบ่แนะนำโต
อันนี้ น้องนาดเด้อพี่น้องเด้อ
ไปทำกันอยู่วัดมือก็คือสิหูอยู่ดอกพี่น้อง
แม่น้องอันน้องโพซี่ก็เป็นน้องของสนี่เองแหละพี่น้อง
อืมอีอีนี่มันแนะนำเป็น
เอ อ เป็น
อีนั้นมันโง่
แม่เพิ่นก็เป็นนั่นละสาวของสนี่เองพี่น้องเอ้ยเอาของมาให้
เป็น
อีลาคุณอีลา
น้อง เอ้ย
แม่ของอีนั่น
น้องโพซี่ก็เป็นน้องสาวแหละ
แม่น
เป็นน้องสาวแม่ของอีนี่
แม่น เป็นแม่น้องสาวแม่ของสนี่เองแล้วก็น้องโพซี่ก็เป็นน้องของสนี่เองพี่น้อง
ใช่ อืม
แม่เธอไม่สาวแล้ว
อืมครัวมึงนะสิว้ายบันไดมึงตีนี่นะ
บันไดเด้อข้ามเด้อ
อีเหน่ามึงเอาไป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป๊ะ
น้องโพสี สี มึงบ่มีผ้าห่มโตโตบ่
บ่มี
บ่อีหลี
เขาไปเบิ่งรถเงินนะ
พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพี่น้องโอย
รีวิวเงินน้อง
สี่คน สี มึงบ่มีมุ้งติ
มุ่งกับมันจะขาด
บ่มีมุ้งใหม่บ่
มง
ภายนอนหม่องนี่
อีแม่
สีเออเสือมึงก็มีมึงบ่น
เออ
มึงนอนอยู่พุ่นแม่นบ่
เออ
ก็แม่นแหละเนาะ
ตู้เย็นน้องดำเอามาให้นะนี่
เออ
เออ
โอ้ยสูเฮือนสูบ่ได้มีประตูเลยติ
บอก
เอาสุนอนยังคืนนอนหนาวเนาะ
อืม สูตั้งเปิดประตูเอาเหยื่อนี่ซะ
เออนั่นนี่แล้ว
เนาะ
อืม
แม่
ขึ้นมากับแม่มึงเมียนก่อนเพราะว่าแม่มึงนอนนอนกับประตู อันนี้ก็สิเป็นตู้เย็น อยู่เฮือนของบักดำ
แม่น
พอบักดำได้ใหม่
จำได้ไหมก็เลยพี่น้อง
บักดำก็เลยเอามาให้เอื้อยเปิดตู้เย็นออกมาดู เก่าบักดำแต่ใหม่อีซี นั่นอีซีมันมีอยู่ได้แนวใส่ตู้เย็นมันบ่ว่าสิเป็นผัก หรือว่าน้ำกิน น้ำข้าวปุ้น มึงบ่ได้นอนเสื่อติสิ
ป้า
บ่ได้เสื่อไปนอนบ่
เพื่อนเขาเลยตั้งว่า
กระสอบยังสัว
กระสอบยังอันเนี้ย
นิ้ว
กระสอบเสื้อ
อ๋อ
กระสอบเสื้อ
เสื่อมอน ป้าตัวบนาปะโทบนอนยังเมื่อคืน
ทีนี้แต่เสื้อ
ฮะ บ่ยาย
เออ
บ่หนาวติ
ห่วยหนาวเสร็จแล้วนะจ๊ะ
บ่มีผ้าห่มโตๆบ่
นี่หัวมีแล้วเฮ้ย สาวสบายดีนะแม่
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
คือกันบ่พี่น้อง คือกัน
คือการว่าอันนี้เพิ่นเป็นคนเลี้ยงเฮามาตั้งแต่เฮายังน้อยเนาะ
อืม
นี่แหละ
มึงก็ตอบบินแทนตอบบุญแทนคุณ
เฮาเอาสินให้เราเพิ่นใส่อยู่เฮาซื้อมาให้เพิ่นใส่อยู่
โอ้ยไปลง
เขาเฮ็ดหยังอะนะ สนั่นอยู่บ่ โอ้ จักแม่นหยัง มาเฮือนนี่สมาแปลกแต่บ่สูเต้นดงเด่งดงเด่งอยู่ พี่น้อง มึงดูลมนะสังเกตลม
ลมลมอะไรเหรอ
ดูหูลมนะ อ้าว
ห่วย
อืม
มานั่งพี่
เฮือนควยอะไรวะ
พี่กับมานั่ง
เฮือนโยกมึงเอ๋ย ทางนี้นะบ่ได้ลงเลยบ่ บ่ ทางนี้บ่ได้ลงเลยบ่ อันนี้ตามศาสตร์บ่นี่
เออแม่แม่ตั้งตั้ง
อุ้ยห้างไก่บ่นี่ห้างไก่
ไก่
อืมอันนี้ประตูนะ
ประตู
พี่น้องประตูเฮือนน้องเพโอซีพี่น้องจ๋า บ่เอาบ่ได้บอกให้มันตลกได้นี่
แม่
เรื่องจริงแบบ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเด้อพี่น้อง
อืม พาไม่เหี้ยเนาะ ประตูกับบ่มีได้ยินข่าวน้องโพซีน่ะบ่มีห้องน้ำ บ่
ห้องน้ำกับบ่มีแม่
ไปตดในไสซะ
ตดใช่ไหมนะ
<laughs>
แล้วไหน้า
อืม ต้นแท้ให้หน้าเนาะมื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมา หลายคนก็ไปคอมเมนต์อยู่
ยังออก
ช่องที่เขามาอะไรคือบ่ให้บ่บอยไปว่าซั่นว่า
แม่
บ่บอยมาเลยเด้อพี่น้อง เขาสิบอกว่ากูมาถ่ายอันอันนั้นอีกบ่อื้อก็สร้างดอกบ่ได้สนใจ <laughs> เอาไปทางไหน
โอ้ยพี่พี่อยามาพี่อยามาพี่สี
ไม่บอกนะ
สีมาพี่สี
ดำมึงนะให้เอาไปก่อนดำสู้ไปก่อนไป สู้นี่หนัดไปอยู่กู มึงไปสนัด
อ่ะ
มื้อแรกนี่ก็สิอุ่นเลยเด้อตุ้มให้เหือออกไปโลด อืมตุ่มลงไปสู้สางเข้าไปเออ <laughs> อย่าเก็บได้
อันนี้นะเพิ่นให้ตุ้มเลยบ่ให้เก็บนี่ก็คนละพื้นน้องไปซื้อเสื้อตัวใดก็เอา
อืม เอาออกจากทงยางเนาะ ออกจากทงยางอันนี้ สู้กับบ่มีโอกาสได้มาแล้วมาสู้
แม่
บ่ค่อยได้มาเนาะ
พี่แต่ เมื่อละบ้าหรอกเมื่อขับกับเมื่อ
เอาปลากระป๋องขึ้นเทิง
บางผมเอาอันนี้เป็นร่างของ
สอนกัน มาม่าแพ็คหนึ่งเจ้าอีเจ้าอีซีมันอยากกินหรือบ่แหละ มันกินอยู่สิ อืม มาม่ากับปลากระป๋อง แพ็คหนึ่งมาม่าสองแก๊สปลากระป๋องแพ็คหนึ่งแล้วก็ ผมโตๆคนละพื้นคงอยู่กันสองคนเนาะ อืม เอาเสนอหน้าเสนอตา
อันนี้แม่นแม่นพี่น้องเขาจะบอกตีหน้าตา
อืม
น้องดำมานั่งใกล้กัน
แนมกล้องแนมกล้อง หลวงพี่จากกรุงเทพขอบคุณหลวงลุง
เอา หาเอาแม่หัวนะ
ขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณลองลุงละลายเด้อ
เออว่าตามนั้นแหละ
คุณเด้อพี่น้องเอ้ย
ตาของว่าน้อง
ขอบพระคุณลุงลุงครับที่บรรเทาความหนาวให้สองแม่ลูก
เอาโลด
อืม
เขาก็อยู่ซองไม่ลูกเนี่ย
เขาก็อยู่กันสองแม่ลูกนี่ละ
อยู่สองแม่ลูกนี่แล้ว
เห็นแล้วมันถูกยากนี่แหละ ประตูประต่างกับบ่
อืม
บ่มีหยังก็บ่มี
มีเนาะ
เอาย่างล่วงเลยบ่นี่นะตัวนี้นะ
แม่ย่างลวงเลยเพื่อนกับ
ยากไปเลย
อืม
ล้างต่ำๆนะเพื่อนกับเขาเลย
เฮ้ยสาคร ประตูล่อเหยื่อ แบบเหยื่อขึ้นมาก็คือแบบเรียบร้อยไปเลยนะ
อัน สองไม่ลูกนี่ก็เป็นพี่น้องทาง
ทางครอบครัวเฮา
ตอนนี้
สนีสองคนแต่ว่าเป็นทั้งพี่น้องเป้ามี
แม่เป็นเบิร์ด
เพื่อน
กูสับสนกับ
ร่วม
พ่อ
สู
ญาติ
พ่อเขาเป็นอันนี้เป็นทั้งญาติทั้งพ่อเขาอันนี้เป็นญาติทั้งแม่เขา
แม่แม่ แม่
อืม
แม่
พอระเบ้าเขาระเบ้า แม่เขาก็ได้ก็ระเบ้าไป
อืม จ้ำเข้าไปสิเอ้ยกับแม่สองคนจ้ำจะตาเหลือกกูเอา
ขอบคุณหลวงพี่หลายเลยขอบคุณแทนเพิ่นเนาะ
เพิ่นเว้าบ่เก่งเว้าบ่เป็น
ว่าบ่เป็นกับสุกับว่าวตี
ขอบคุณหลวงพี่หลายๆเด้อที่เมตตา น้องสาวเฮาเนาะ
สงสาร
ห่วย
เมตตาที่สงสารขอบคุณหลายๆที่เมตตาครอบครัว
สู้นี่ ปฏินางมื่นตามาว่าผัวเดากับบ่ติงนี่
น้องโพสีเออ
เอา
ขอบคุณ
<laughs> ทางหลังแอบหัว
น้ำมะพร้าว
เออขอบใจ นางมื่นตามามาผัวเดากับบ่ติง
ขอบคุณหลายๆเด้อหลวงพี่ที่อันเมตตาครอบครัวอันละสาวเนาะน้องโพสี
หน้าสาว
ละสาวและน้องโพสีเนาะ
อากาศหนาวๆแบบนี้แห้ง
กะ
เฮ้ยสังเกต
ขาไม่
ก็ไปเบิ่งข้างในน่ะลมแบบทางเข้ามานี่เย็นจ้อยจ้อย
เย็นเบิด
เย็นเพราะว่ามันเข่าลมมันเข่า
ขนาดเฮือนปูนเฮาว่าเย็นว่าอันปิดปานนั้นยังว่าเย็นเบิ่งกว่าน่ะ
อันนี้ก็ล่ม บ่อยู่หันล่มทำนะ
บ้านนี้พัดลมน่ะมาคักมาแน่อีหลีเลยพี่น้อง
แม่นมาจากทุ่ง
นี่อาหารเพิ่
สิให้เบิ่ง
นา
นตุนไว้กินยามแลง อาหารมันตุนไว้กินยามแลง
หน่อไม้ดอง
เออ
นี่ลมน่ะมันถ่างมาคักอีหลีล้อแบบ โอ้ติ บ่มีแนวบางเลยทั้งนั้นก็
สังเกตว่าเป็ดเพื่อนนะอ้วน
อือญี่ปุ่น ป๊าวโอ้
เป็ดเพื่อนปูข้างในน่ะแห้งป้องใหญ่กว่านี้ นานก็ซองหมดแน่ป้องลงแขนลงแขนแน่
เข้าไปแล้วเมื่อกี้นะหังลืมเบิ่ง
เออละบ้า ก่อนก่อนนะลงแขนลงแขน
บอกข้างในน่ะ
แม่น
มันหัวอยู่นี่ยามฝนน่ะยาย
หัวบ่บ่
สังเกตพวกเนี้ยเห็นดาว
บ่หัวปานใด
เห็นดาว
อืมบ่หัวบ่ได้ก็ดีเนาะ
นี่เนี่ยมึง
อืมๆ
ก็สิหัวอยู่หั่นแหละพี่น้องมื้อนี้มันจะหัวใหญ่ๆ
โอ้ยเนาะ
ระวังเด้อนี่ตั้งไฟนะระวังเด้อ
น้องพอซื้อแห่งกา แห่งกันนักพี่น้องเอ้ย แห่งกันนักไอ้จ่อย
แม่
นะพอเฮือนมัน
มาคุยจอย
อืม
กะ
นักอะไรพวกเนี้ย
บอเขายังมีพี่มีน้องสะจ้อยอันนี้เขาอยู่กันสองแม่
บ่
อันนี้
ลูก
เออ
ก็มีเนาะ
อีจ่อยมันเนาะมันมีน้องอีจ่อยนะ
แม่
มีเอื้อย
ทำเรื่อยแม่
อันนี้สองแม่ลูกเขาอยู่กันกับสองแม่ลูก
สองแม่ลูกแต่ว่าเขาเฮ็ดนาอันนี้นะเออ
อืม
นะ
แต่ยามหน้าก็ให้ผู้อื่นมาไถนาให้
แม่แม่
แต่อันนี้เขามียังเขาก็ซอยกันเองละสองแม่ลูกเขา
อืม
อืม
แต่มีข้าวกินอยู่
วันนี้เขาเขานะ
อืม
เห็นหน้าเองเนาะความดุเนาะเลยความขยันถูกกับบ่ได้ยอมแพ้
อืม นานาแล้วนะพูนพูนฮอด พูน
<coughs> ให้ต่อยมะพร้าวเมื่อกี้นะ
ควายก็มีงัวก็มี
มะพร้าวซับอ่อนใช่บ่
อ่อน
นี่แหละเนาะก็จะเป็นเฮือนน้องโพดโอ้ย ซาน เมือง มึงบ่มีติคือจังหวะพื้นมักใหญ่มันยังสิยังไม่ได้ของเขาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนครัว เฮือนครัวแบบบ้านๆพี่น้องจ๋าสนีดงสนีป่าก็ว่างๆก็มาเล่นน้ำละสาวแหน่
โดย
มาเล่นน้ำน้องแหน่
มาแล้ว
โดย
อืม
อยากมาอยู่หักอะไรมามันหนาว
ไอ้กูมานะกูบ่คอยว่างมาได้กูนะบอกตามตรง
ว่า
หลวงพี่ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เมตตา
คุณลูกลูกพี่น้องมาบอกอะไรว่าใจห้ามตามมาเยอะเลย
ลม ขอบพระคุณหลวงพี่หลายๆครับที่เมตตาเอื้อยแล้วก็หลาน ในนามเอื้อยนะของลูกป้าเฮา
มีพัดลมอีกอยู่บ่ซีฮะ
เนาะ
อยู่
เออพัดลมมีอยู่แม่นบ่ ตู้เย็นก็หาก็ได้มาจากบักดำ
เออน้องน้องดำบริจาคต่อ
ตะกี้นะตะกี้เป็นยังไปตักนะ
อืม
ใช่คนเห็น
บ่ยามมื้อเช้านะลูกมานึ่งข้าวนะสิบ่จ้างมันเบิดบ่แถวนี้บ่
โอ้ลม
จ้างอะไร
ลมเนาะ
ลมมันพังมาก
กระดังไพ่กับคนสิพิษอยู่แล้วเนาะ
น้องโพซีกับแม่พี่น้องเอ้ยแห่งกันอนาถาอันนี้นะ เนาะ
เขาแบบขาดเสาหลักเลยบ่มีพ่อว่าง่าย
อืมเพิ่นก็เสีย
อยู่กันสองแม่ลูก
เสียไปได้จักปีแล้วก็
ก็หาเงิน
จ้ะสามปีไว้เนาะ
สาม
ตั้งแต่ ตั้งแต่กูขึ้นมาจากกรุงเทพ
แม่แม่ตาม
ของกูก็มาอันอันนั้นอยู่เด้ บุญบุญแจกแล้วนะก็มาอยู่
ไว้ ที่เขาก็มาเที่ยวมานอนมาพักเรา ไว้ได้แป๊บเดียวเลย
ครัวกับบ้านๆเขาก็อยู่กันสองแม่ลูกพี่น้องจ้า เนาะมื้อนี้ก็มาแล้วเด้อ หลายคู่หลายคนกะ
ต้องหาแนวกินก่อนนะ
นี่แหละหลักๆก็เป็นห่วงแล้วเรื่องประตูนี่แหละเนาะ
แม่
โอ้ยเสร็จอะไรเฮือนเขาแบบบดีนะที่ใส่ประตูจังไดล่ะ
อืมบ่มีเลย
อันนั้นก็เอาสาดปกไว้ คือเวลาคนบ่อยู่ก็คือบ่อยู่
ก็คือลงไปเลย
อืมโล่งแบบนี้แหละ
อืม อืมอืมอืม
บ่ต้องติดบ่ต้องหยังอีก
มึงบ่ได้นอนเสื่อแล้วบ่สิ
นอน
นั่นเด้
เออก็นอนเสื่อแล้วมีเสื่ออยู่บ่เป็นหยังดอก
มีผ้าห่ม
นาดเอาออกเลยจากทงนะพูนไปไว้สปอนนอนเขา
เอา เอาไว้เขาจะ
เออ
ทับอีกแล้วแมลง
ให้เขาเลือกเอาแม่กับลูกเขาจะเอาสีใด
ไหน เอาสีนี้
น่าน
น้อง
จีกออกเลยพูนแล้วไปไว้พูน
แม่อย่าบอกว่าแม่กับสีนี่ส้มกันก้อนนะ
เอา
นี่ก็จมแม่สีใด
มันสิถือขี้ฝุ่นได้นั่นเอาหยกขึ้น ผูกเอาเขาไปในพู ขี้ฝุ่นจะบ่ปานใดดอกอยู่ใน
ศาสตร์คือลายแต่สีขออะไรจากพื้นเอา
ได้บ่
สีงามแต่เนาะเสียง เดี๋ยวสิไปอันเอานะ
อันนี้นะ
เพิ่นผู้อัน
หลวงพี่
น้ำหนุด
บ่ได้เว้าได้จ้าอิหยังกันดอกเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาหาน้องโพซีจักเทื่อ
แล้วเพิ่นเห็นมาจากใส
จักเพิ่นเฮ็ดมาซะแล้วเพิ่น
เนาะ
เพิ่นก็ติดตามผู้ใดแล้วมาบ่ฮู้คือกัน จังว่ามาถามอันนี้ว่ามันมีผ้าห่มโตๆบ่ ว่ามันก็บ่ได้มีอะลีนี่
มีแต่ผมมันข้อมือ
นี่ผ้าห่มมัน
ผมก็ข้อมือ
นวลผายอะเด้ห่มนวลผายนะ
นั่นแหละผมข้อมือ
เออนี่ นี่ผ้าห่ม
ทางหลังปองไปสังเกตเบิ่งปอง
อืม
นี่มีแต่ผ้าห่มแบบนี้ นั่นแหละ
สีบ่แม่นนอนนี่ตีสี
บอกนอน
โหนอนพุ่น
เรียกว่าจงหู้ให้ผู้ใดจกผู้นั้น
อืมพอได้มีแห้งบ่นอนยังเมื่อคืน
ลมเข้าในปล่องก็ค่อยแห้งนี่
โอ้ยสิให้ว่าบ่ เอาเสื้อเธอก็มีอยู่
มีแต่เสื้อ
อันนี้คือ หมองเก็บของ
เสื้อบ่สิตัวเทิงนะ
เสื้อตัวห่ม
ผ้าห่ม
มันเป็นเสื้อแบบใด
ผ้าห่มก็เสื้อ
เสื้อ
เสื้อนี่เด้
เออผ้าห่มกับผ้าห่มอันนี้แม่นบ่
เออ
โอมต่ำบางๆนะพี่น้อง
อืม อืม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 
โอ้ยตู้เย็นมันบ่ซ่อนบ่นี่
ตู้เย็นเก่ามึงดำมามาให้ผู้ได้แก่มาให้นะ
ไอแหลม
ใส่ยังมา
กับเฮาเลยกะไอยางมาดิ
ใส่ยังมา
ใส่แก๊สตัวเก่าเลย
บ่ใส่โลดบ่ลืมแบกมา
แต่รถไทย
ใส่รถ
รถไถ
ใส่รถไทย
ว่าว่า
อ่าตู้เย็นใส่แก๊ส กูเหงือดเรือลาย
ใส่รถไทย
ใส่แก๊สแล้วยิงมาบ่
พี่น้อง อันสังเกตป่อง
ไว้ให้ผู้ชายโจก
แม่นั่งแม่นั่งแอบให้ผู้ชายมันโจ๊กแต่ละมื้อพี่น้อง
อืม <laughs> พอได้มีแห้งนะ
แม่
อืม
ว่ามันหักของ
พี่น้องคิดเห็นอัน
ตา
เฮือนเฮาบ่เห็นคิดเห็นเฮือนเฮาเวลาค่ำมาแดดส่องมานี่แหละนี่
ลมเข้า
แม่
สมัยตะกี้เฮือนหลังเก่าบ่แม่นหลังอยู่ในบ้านเดี๋ยวนี้นะแต่หลังเก่าผู้โอ้
ตะกี้เนาะ
หลวงพี่นะบ่อยู่ดีๆกะ ส่งเงินมา แล้วก็สั่งสั่งสั่งไปซื้อนั่นซื้อนี่ผู้นั่นผู้นี่
หนาวหนาวหนาว
เนาะแต่ว่าอีกพื้นหนึ่งกับ
หนาว
นมแล้วก็โอวัลตินนั่นสิให้ไผนั่นรอชม เอ่อคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยอันบ่แม่นช่องเฮาดอกเพราะว่าเฮาคือสิยัง บ่ว่างไปนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ๋าขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบพระคุณหลวงพี่ด้วยครับเด้อ ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆครับขอให้หลวงพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง แล้วก็
เบิดแล้ว
แล้วก็หยัง
เออ
ที่สำคัญ
นะมันเทออกไปแบบนี้นะ
แข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนั่นแหละเนาะ
เอาล่ะเอาล่ะได้ได้ได้โอ้ตัวน่ะโอ้ตัวน่ะมันมีหยังนะ
ไปไว้พบกันใหม่คลิปหน้า